ร้องได้นะ เดี๋ยวตัดเสียงออกให้
ขู่เหลือเกิน
ไม่ได้ครู
ไม่ได้ขู่แต่จริง
กลัวไหม สู้ๆนะ
แล้วก็มันจะกลับมาเป็นเลย
ถ้าถามว่ากลับมาเป็นไหมมีโอกาสกลับมาเป็นอีกค่ะ แต่ว่าต้องดูแลเนาะ เพราะว่าของตัวเองอะเท่าที่ดูเหมือนตัวเองตัดลึกแล้วอะ เห็นไหมตัวเองตัดจนแบบมันมีติ่งแล้ว เวลาถ้าเราตัดออกใช่ไหมคะ ตรงที่บวมอยู่เนี่ยมันจะยุบค่ะ แต่ว่าเนื้อติ่งเนื้อเนี่ยมันก็จะยุบเหมือนกัน แต่ว่ามันจะไม่100%มันจะไม่หายไปเลย
อืม
เราก็ต้องดูแลต่อค่ะ เดี๋ยวจะยูจะสอนวิธีการยาสำลี ถ้าเวลาเราตัดเล็บออกไปใช่ไหมคะเนื้อตรงเนี้ยมันจะมาติดกับเล็บ เดี๋ยวยูสอน ขอดูก่อนนะ ตอนนี้มีคนถ่ายคลิปให้ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป ขอดูนิดนึง อ๋อ ตัดแล้วนะ
โอ้ย
ใช่ เจ็บนิดนึง อ๋อ หนึ่ง สอง กินนิดเดียวนะ สาม อันนี้ใส่รองเท้ามีกลิ่นหรือยัง
มีนะครับ
เจ็บนิดนึงนะ ใหญ่อยู่นะเนี่ย เห็นไหมตัวเองตัดไว้อย่างเงี้ย
อืม
มาตรงนี้ ตรงนี้ชั้นหนึ่ง ตรงนี้ชั้นหนึ่ง พยายามตัดแล้ว แต่ว่าตัดใช่ไหมคะ แล้วก็ดึง เห็นไหม เป็นหลายขยิบเลย ขอเช็คนิดนึง เดี๋ยวค่อยมาเช็คก็ได้นะ